Alocasia macrorrhiza เป็นชื่อวิทยาศาสตร์ของต้นกระดาษหรือบอนกระดาษนั่นเองครับ ต้นกระดาษหรือบอนกระดาษด่างนี่นะครับก็จะมีลวดลายที่สวยงามปนเปื้อนไปด้วยสีเขียวขาวเทานะครับก็ ราคาก็จะค่อนข้างแพงส่วนภาพต่อไปนี้ก็เป็นบอนนาญี่ปุ่นครับก็ซึ่งเป็นบอน ที่มีใบด่างเช่นเดียวกันนะครับมีลวดลายที่ใบเนี่ยสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นบอนที่ราคาแพง การราคาจะถูกหรือแพงนี่ก็ขึ้นอยู่กับลวดลาย ความใหญ่โตของต้นความสมบูรณ์ของต้นนะครับแล้วก็ข้อสำคัญก็คือความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายและความต้องการของตลาดนะครับ Demand Supply นั่นเอง อย่างต้นนี้เนี่ยก็คือบอนนาญี่ปุ่น
ครับ
ต้นนี้มันมีกี่ใบเนี่ย1 2 3 4 5ใบ
ครับ
5ใบเล็กๆต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็มาที่จันทบุรีอีกรอบนึงนะครับก็มาที่สวนแล้วก็ จะมาคุยกับคุณเน่ง เนี่ยจะคุยกันเรื่องบอนวันนี้เราจะคุยกันเรื่องบอนนะครับเราก็จะถามแทนท่านผู้ชมแล้วครับว่า มันเป็นอย่างไรนะตอนนี้เนี่ยกระแสบอนกระดาษ บอนนาญี่ปุ่นแล้วก็บอนอะไรนะบอนภูเขาไฟเหรอเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะคุยกันเรื่อง3บอนนี้นะครับ ผมก็มาที่บ้านคุณเหน่งแล้วล่ะครับอยู่กลางสวนโอ้โหบรรยากาศดีมากวันนี้ก็ฝนตก
ครับสวัสดีครับผมครับผม นิวัฒน์สุรินทร์ชมพูครับน้องเหน่งเองนะครับอยู่ที่ โป่งน้ำร้อนสวนอยู่โป่งน้ำร้อนนะครับความเป็นมาของบอนกระดาษนี่ก็คือ ตอนนี้บอนกระดาษนี่ คือมาแรงมากครับคนกำลังนิยมเล่นกันแต่ก็เล่นกันมานานนะครับ บอนกระดาษนี่ จะมีสีสันที่แตกต่างกันไปครับใบของเขาแต่ละใบจะไม่เหมือนกันครับผม
คือบอนกระดาษเนี่ยมันแตกกิ่งแตกใบมาแต่ละใบเนี่ยใบมันจะไม่เหมือนกันสีของใบจะไม่เหมือนกัน
ครับ
เราก็ต้องมาคอยลุ้นสิครับว่าเอ๊ะมันออกมาแล้วมันจะสีอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่มีราคาแพงก็คือความพิเศษของใบอะครับ
ความพิเศษของใบ
คือใบ ครับผม
อย่างยกตัวอย่างอย่างใบนี้
อย่างใบนี้ก็แบบสามสีประมาณมีเทามีขาว มี
มีเทา
ขาว
มีขาว
มีเขียว
มีเขียว
ครับผมครับ
แล้วเรื่องใบนี้ครับ
อย่างใบนี้ก็จะออกขาวเหมือนกระดาษอะไรประมาณเนี้ยครับ
อันนี้มันจะขาวเกือบทั้งใบเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วพอมันแก่ขึ้นมันจะมีสีเขียวเพิ่มขึ้นไหม
ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับก็จะเป็นครับจะใหญ่ก็ใหญ่ก็เป็นสีขาวอย่างนี้
โอ้จะเป็นประมาณนี้เลย อะไรอย่างใบนี้ก็จะมีสี
ครับอย่างนี้เขาเรียกว่าลายเยอะครับ
พี่ขอถามราคาอย่างต้นนี้เนี่ยมีอยู่แค่1 2 3 4ใบอ่อนที่ห่อออกมา1ใบเนี่ยนะครับอันนี้อายุมันนานยังครับเนี่ย
อันนี้อยู่ประมาณที่5 ถึง 6 เดือนครับผม
5 ถึง 6 เดือนขนาดนี้
ครับผม
ราคา ที่ขายอยู่ตอนนี้ต้นนี้เท่าไหร่ครับ
จากแต่ละใบก็ตอนนี้ก็เป็น3ใบ1หลอดนะครับเขาเรียกกันว่าหลอดครับผมกำลัง
สามใบหนึ่งหลอด
ครับ ก็อยู่ประมาณ ถ้าตีเป็นการขายแบบขายง่ายขายคล่องก็อยู่ประมาณ12,000
อ๋อ 12,000
คือ 12,000นี่อาจจะหลุดไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ12,000นี่หลุดเลย
คือหมายถึงว่าวางปุ๊บก็คนชอบก็เอาเลย
โอ้วางป๊อปผมเขาเอาอย่างต้นที่ถัดไปตรงนี้ต้นใหญ่ขึ้นอ่ะพาดูเลยก็ได้ครับ
ครับผม ครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าคือใบประมาณฝ่ามือหนึ่งแล้วประมาณนี้ครับผมครับก็อยู่ที่ ถ้านับใบขายก็ตกอยู่ที่ประมาณ7,000ใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
ใบละ7,000
ครับถ้าขึ้นฝ่ามือหนึ่งแล้ว
คือพี่ฟังไม่ผิดใช่ไหมใบละ 7,000
ครับ ครับผมครับ
โอ้
แล้วก็นับจากข้างล่างมาก็ข้างล่างก็คิดราคาต่ำลงไปอะไรเงี้ยครับผมครับ
อ๋อเหรออ๋อ
อันนี้จะไปเป็นใบแบบเริ่มใบแรกอะไรเงี้ยเขาก็ยังอยู่อะไรเงี้ยครับ
อ่ะ ครับ อ๋อใบเริ่มก็ยังอยู่ต้นนี้อายุประมาณกี่เดือนแล้วครับ
ครับ ต้นนี้ก็ประมาณสัก7เดือนได้ครับ 7 เดือน
7 เดือน
ครับผม
นี่ คุณเหน่งเอาอย่างต้นนี้เมื่อกี้ให้นับใบละ 7,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
7 ถึง 8ครับผม ครับ
นี่ไม่กี่ใบเนี่ย 7ใบเหรอ
ครับก็คือ2 4 6 6ใบกับอีก1หลอดเริ่มมาแสดงว่ากำลังเริ่มมาอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ 6ใบหนึ่งหลอดอ่ะ
ครับแต่เราก็ตั๋วกันไปก็
6 7
ครับ
6 7 42
ครับผมครับ
40,000กว่า
ครับแต่เราก็ดูลูกค้านะครับว่า ประมาณเราคาดประมาณการว่าน่าจะขายได้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้แล้วที่ก้านมันก็มี
ครับ ใช่ครับเขาเรียกว่าจะลงก้านครับผม
สีขาว นี่เวลาขยายพันธุ์เนี่ยเขาใช้อะไรถ้าสมมติว่าพี่จะลงทุนอ่ะต้นเนี้ย40,000 แล้วพี่ก็จะแบบเอาไปเพาะพันธุ์ขายนั่นเองมันจะต้องทำยังไงอ่ะ
ครับผม ก็ ต้นนี้ก็ ถ้าเรารื้อเลยตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณ2ไข่ประมาณนะครับ
โอ้มันมีไข่
ประมาณ ครับผมครับ
อ๋อคือมันขยายพันธุ์ด้วยใช้ไข่เหรอมันไม่ใช่เป็ดไม่ใช่ไก่นะมันไข่ได้ไงฮะ
ครับผมครับ ครับเขาเรียกกันว่าไข่เหมือนกับเป็นหัวของเผือก เป็นหัวของเผือกอะไรนะครับเป็นเผือกเป็น
อ๋อเหน่งพอมีตัวอย่างให้ดูไหม
มีครับผมครับ
อ่ะมีอ่ะ นี่ก็คือนี่ที่คุณเพาะไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณเอาไข่มาเพาะ
ครับ
นี่ไปเอามาจากไหนไข่
ไข่ก็เอาจากต้นที่ว่าต้นแม่เรารื้อแต่ละครั้งเราก็ถ้าเราต้องการเอาไข่เราก็เอาไข่ออกมาครับ
ออกไปรื้อต้นแม่
ใช่ครับ
มันจะมีไข่ที่มันเกิดขึ้น
ครับ
จากรากใช่ไหม
ครับผมจากต้นนี้ก็มีนะครับแต่เราไม่ได้รื้อแต่เรารื้อต้นที่ต้นใหญ่ต้นเมื่อกี้ที่ถ่ายไป
อืม โอ้เรารื้อต้นแม่เราก็เอาต้นแม่ไปขยายพันธุ์โดยการเอาไข่มาแล้วเอาไข่มาเนี่ยมาเพาะอย่างนี้เหรอครับอันนี้อย่างนี้เนี่ยอันเนี้ย
ครับผม ครับ ครับผม ใช่ครับ
นี่เพาะมานานนี่มันเริ่มงอกแล้วใช่ไหม
อันนี้เพาะได้น่าจะประมาณเกือบ20 วันแล้ว
20 วัน
ครับผม
นี่เหน่งถ้าเกิดว่าพี่จะซื้อตอนไข่ไปอย่างเงี้ยเหน่งขายไหมเนี่ย
ก็ถ้าราคาขายกันอย่างนี้ก็อยู่ที่ประมาณ1,500ครับ
อ๋อ
1,200 1,200 ถึง 1,500
เนี่ยเหน่งไข่อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ แต่อย่างนี้การันตีคือว่า น่าได้แน่นอนครับเพราะว่า แตกปีกเขาเรียกว่าปีกแล้วครับ
อ๋อมันปริแล้ว
ครับปีกพร้อมที่จะเป็นใบแล้วครับ
โอ้ โอ้1,500นั่นนี่มีไข่อยู่กี่ใบเนี่ย
มีไข่อยู่4ใบครับ
อ๋อมีไข่อยู่4ใบอ๋อใบละ1,500คืออย่างนี้เอาไปยังไงก็รอดนะ
ใช่ครับใช่
โอ้ แล้วพี่ต้องไปเลี้ยงอีกยังไงต้องเอาไปเลี้ยงยังไงต่อมันถึงจะกลายมาเป็นแบบนี้
อ๋อก็ต้อง ก็คือเราก็ต้องเลี้ยงคืออย่างนี้เราเลี้ยงแบบอยู่ที่ร่มก่อนครับแล้วก็แสงถ่ายเทได้สะดวกครับผม
อ๋ออยู่ที่ร่มมีแสงถ่ายเทสะดวกแล้วดิน
ครับ ครับผม ครับผม
นี่ต้องใช้ดินอะไรผสมยังไงครับ
ดินตัวนี้ผมดินผมผสมขึ้นมาเองครับ
อ๋อเหรอมีอะไรบ้างมันก็ดินธรรมดา
ครับ ก็ดินธรรมดาก็มีดินสวนดินดิบครับผม ก็มีดินดิบแล้วก็มะพร้าวสับ แล้วก็ขุยมะพร้าว
อืม
ครับครับผม
อ๋อโอเค
ครับแล้วก็แกะเผาครับผม
อย่างนี้เนี่ยถ้าพี่เอาไปแล้วจะต้องอีกนานไหมกว่าจะต้องแกะกล่องเนี่ย
อ๋อ
หรือปล่อยให้มันโตใหญ่อะ
อย่างนี้ก็ปล่อยให้ขึ้นใบก่อนก็ได้ครับครับปล่อยขึ้นใบแล้ว
แล้วเวลาจะรดน้ำทำไงหยอดลงไป
เราใช้สเปรย์ป๊อกกี้ครับผมป๊อกกี้ฉี
อ่า โอ
ดใส่
้
เขานิดๆหน่อยๆครับเพราะว่าตอนนี้คือเราเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าการอบคือการแบบว่า คายน้ำครับเป็นการคายน้ำของต้นไม้แล้วก็ลงขึ้นมาแล้วก็เป็นหยดน้ำลงไปให้เขาอีกที
อืม ครับ โอ้ครับครับโอเคเขาพอเข้าใจ
ครับครับ ทำการคายน้ำ
อ่ะนี่ก็คือลักษณะของ
ครับ
บอนกระดาษ
มัน กระดาษครับผมครับ
ตอนนี้เป็นที่นิยมมากอ่ะมีที่นิยมรองมาอีกต้นเขาเรียกว่าบอนเมื่อกี้พี่ถามแล้วเขาเรียกว่าบอนนาญี่ปุ่นเหรอ
ครับ ใช่ครับตัวนี้เป็นบอนนาญี่ปุ่น
อ๋อ เออบอนนาญี่ปุ่น บอนนาญี่ปุ่นด่างหรือ Yellow Space Colocasia esculenta นะครับก็เป็นบอนอีกชนิดหนึ่งที่นักสะสมบอนหรือนักเล่นบอนเนี่ยสนใจเพราะว่าต้องมาลุ้นสีเอาว่าบอนแต่ละใบนั้นนะครับจะสีด่างแบบไหนนะครับก็ถือว่าเป็นบอนที่มีราคาสูงตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมในท้องตลาดอย่างมากเลยล่ะครับไปดูต้นเล็กๆกันนะครับบอนนาญี่ปุ่นครับเดี๋ยวเราจะไปดูต้นที่ใหญ่กว่านี้แล้วก็ไปคุยกันที่โน่นเลยนะครับอันนี้คือบอนนาญี่ปุ่นอันนี้เป็นต้นเล็กๆขนาดนี้เนี่ยนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
อันนี้ขอถามราคาขายหน่อยบอนนาญี่ปุ่นขนาดนี้ครับ
อ่า ไซส์ประมาณ10 ถึง 13 ถึง 13ประมาณ10 ถึง 13เซนก็อยู่ที่ประมาณอันนี้ขายแบบขายง่ายขายคล่องนะครับอันนี้ขายง่ายขายคล่อง
ก็
เราต้องบอกว่างั้น
ขายง่ายขายคล่องอันหนึ่งขายเท่าไหร่ต้นนี้
ครับ ก็อยู่ประมาณ3,200ครับ
3,200เนี่ยต้นขนาดนี้นะขายง่ายขายคล่องนะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวพี่ฟังไม่ผิดใช่ไหม 3,200 3,200 บาท
ครับผมครับ ครับผม
ท่านผู้ชมครับ
ครับ
เอาเป็นว่ามันจะไม่แพงหรอกสำหรับคนนักนิยมนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองไปดู ไอ้บอนนาญี่ปุ่นต้นใหญ่นี่ไงครับท่านผู้ชมนี่คือโฉมหน้าของบอนนาญี่ปุ่น คือสีมันก็ แตกต่างจากบอนกระดาษนะครับออกทางเหลืองเนี่ยแล้วมีความสวยงามนี่โดยเฉพาะนี่แล้ววิธีการปลูกเน่งทำไมเขาต้องปลูกแบบมีน้ำด้วยล่ะครับให้มันอยู่ในนาอย่างนี้เลย
ครับผมครับ
ถึงได้เรียกบอนนาใช่ไหมอ่ะทำไม
ครับผมครับ
มันปลูก บนบกแห้งๆไม่ได้เหรอ
อ่า กรณีที่เราปลูกในน้ำเนี่ยครับไหลของเขา จะไปได้ยืดยาวกว่าหมายถึงว่าไปได้เร็วกว่า แต่ถ้าเราปลูกในกระถางก็สามารถปลูกได้ปลูกแบบบนบกในกระถางครับแต่ไหลเขาเหมือนจะกักไว้อยู่ในกระถางเวลานั้นเขาจะแทงได้ช้าเหมือนอั้นไว้ที่กระถางแล้วก็จะแทงขึ้นมาที่กระถางข้างๆเป็นแต่ละต้นแต่
อืม อืม อ๋อคือมันจะขยายพันธุ์โดยใช้ไหล
ครับผม ครับผมใช้
แทงไปตามโคลน
ไหลครับผมครับ
นะครับแล้วก็ไปโผล่เป็นต้นใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อครับถ้างั้นถ้าปลูกในน้ำมันก็น่าจะดีกว่าปลูกบนบก
ดีกว่าครับดีกว่ามากครับผมครับ
ดีกว่าโอ้ คือเราก็ต้องไป ถ้าจะซื้อไปนี่ก็ต้องเอาไป ใส่รองน้ำมีน้ำขัง
ลองน้ำปิ่มน้ำครับผม
ไปเลียนแบบเป็นนาเขาถึงได้เรียกบอนนาโอ้สีมันสวยมากเลยครับท่านผู้ชมครับเนี่ยโอ้ชักเริ่มหลงไหลบอนซะแล้วสินี่อย่างนี้ขอถามเป็น
ครับผม
แทนท่านผู้ชมก็แล้วกันอย่างต้นไซส์ขนาดนี้มีกี่ใบเนี่ย1 2 3 4ใบเนี่ยนะครับต้นนี้ขายอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับผม ก็ ต้นนี้4ใบแต่ก็ยังมีไหลเยอะนะครับต้นนี้
อ๋อมีไหลเยอะ
ครับผมอย่างนี้ก็คือหนึ่ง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 ลูกหนึ่งไหล
โอ้ต้อง อ๋อเดี๋ยวมันก็จะไปงอกพวกนี้
ครับหนึ่งไหลครับก็จะมีข้อแต่ละข้อก็แตกต่างกันไป
โอ้มันไปแตกไปขยายพันธุ์ตรงนี้อีก
ครับผมตอนนี้ก็ราคาขึ้นอยู่กับพ่อค้าแล้วคนที่รับได้ครับผม ถ้าถามถึงว่าให้น้องขายนี่น้องก็ขายอยู่ที่ประมาณ เกือบ25,000ครับครับครับผม
25,000สำหรับต้นนี้อ่ะ
ครับทั้งไหลทั้งอะไรเนี่ยนะครับครับผม
ทั้งไหลขายยกกระถางไปเลยอย่างต้นนี้แหละก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยแล้วก็มีไหลเล็กๆขึ้น
ครับผมครับ ครับ ครับ
รอบๆข้างเลยเนี่ย
ต้นนี้เยอะมากครับผม
ต้นนี้โอ้ไหลเยอะมากต้นนี้เท่าไหร่ครับ
ครับผมครับ ก็ต้นนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณ45,000ครับผม
45,000 สำหรับต้นนี้ครับบอนนาญี่ปุ่นเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้
ครับผม ครับผม
โอ้แล้วมีอีกบอนอีกตัวหนึ่งผมจะคุยกับท่านผู้ชมสัก3บอนนะก็
ครับผม
คือผมก็จะต้องศึกษาไปด้วยแหละครับชักเริ่ม หลงไหลนอกจากกล้วยไม้ที่หลงไหลอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะมาหลงไหลบอนก็อีกครานี้แหละครับโอ้เนี่ยเหน่งมันก็มีปลูกไว้ในกำมะละมังข้างล่างอีกนะฮะโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยอ่ะบอนอีกตัวหนึ่งที่จะเหน่งจะคุยกับท่านผู้ชมวันนี้ก็คือบอนอะไรนะเขาเรียกว่า
ไว้ลาวาครับ
ไว้ที่แปลว่าสีขาว
ครับผม ครับผม
ลาวาก็คือหินภูเขาไฟที่มันไหลออกมานะเอาไปดูกันเลยว่าไว้ลาวามันเป็นยังไงบอนสีไวท์ลาวาเนี่ยนะครับก็เป็นบอนต่างประเทศปลูกกลางแจ้งได้เมื่อโตเต็มที่เส้นกลางของใบจะเป็นสีขาวแผ่กระจายสวยงามตรงกลางมีสีม่วงและก็แดงเหมือนกับลาวาไหลออกมาจากภูเขาไฟที่มีการระเบิดขึ้นครับโคโลคาเซียไวท์ลาวาครับ
ครับผม ที่นิยมอยู่ครับนิยมมาก
อันนี้คือครับท่านผู้ชมไวท์ลาวา โอ้ มันก็เป็นบอนที่อยู่ในน้ำ
ครับผม
ต้องเลี้ยงในน้ำ
ใช่ครับ
เลี้ยง
เลี้ยงในน้ำจะดีที่สุดครับ
ในน้ำดีที่สุดโอ้ใบมันสวยนะ
ครับ ครับ
นี่แหมจับต้องเบาๆนะครับไปจับใบเขาฉีกนี่เดี๋ยวผมต้องมาจ่ายตังค์เขาตรงนี้นี่ท่านผู้ชมดูมันก็งอกไหลไปตามน้ำ เนี่ย
ตอนนี้ก็ถือว่ายังกลางๆยังไม่ใหญ่จริงครับ
โอ้มันจะมีไหลไปอย่างนั้นแล้วก็ตัดไหลไปปลูกได้ใช่ไหมครับ
ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
นี่ถามหน่อยดิ
ครับ
ถ้าพี่จะซื้อไอ้ไหลตรงนี้ไปเนี่ยเหน่งตัดขายพี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย
สำหรับถ้
เอาบอกราคาทั่วไป
าน้องตัดขายเองอย่างนี้ก็คือแบบ ตัดปุ๊บนี่ขายได้เลยก็คือ4,000ครับผม
โอ้ ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ
ครับ ครับ
ไหลละ 4,000 บาท
ครับ
ไม่ได้ซื้อไปกินนะครับ
ครับ
ซื้อไปปลูก สำหรับคนที่หลงไหลเหน่งบอกว่า มีคนมาขอตัดอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแต่ยังไม่ได้ขายครับ
แล้วตอน นี้ยังไม่ขายมีไม่ค่อยเยอะใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับครับ
โอ้นอกจากบอนเหล่านี้แล้วเหน่งก็ยังมีไม้ด่างอื่นๆอีกนะครับท่านผู้ชมหลังจากคลิปแรกลงไปแล้วก็
ครับ
มีคนสนใจเยอะ
ครับ
นะโอเคขอบคุณคุณเหน่งมากที่ให้ความรู้กับพี่เดี๋ยวพี่ก็จะอุดหนุนไปสักไข่หนึ่งนะอยากจะซื้อไปสักไข่หนึ่ง
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมครับ
อย่างต้นนี้เนี่ยก็คือบอนนาญี่ปุ่น
ครับ
ต้นนี้มันมีกี่ใบเนี่ย1 2 3 4 5ใบ
ครับ
5ใบเล็กๆต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับถ้าขายแล้วปล่อยออกได้เลยทันทีเลย
ได้เร็วๆแล้วก็15,000นี่ได้แน่นอนครับ
15,000นะโอ
ครับผม้
โอ้น่าซื้อไปลงทุนนะเนี่ย <laughs> ครับท่านผู้ชมก็
ลายเขาสวยครับตัวนี้
เมื่อแต่ใบมันสวยจริงๆอ่ะครับขอบคุณ
ครับด่างทุกใบครับ
ด่างทุกใบ โอ้แต่ละใบก็จะด่างไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแต่ละใบก็จะด่างไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค
มันด่างเมื่อไหร่คือมันก็จะด่างมาเหมือน
อันนี้ก็เป็นบอนนาญี่ปุ่นเนี่ย
ครับผม
ก็พูดง่ายๆว่ามันตอนนี้มันยังมีใบเขียวเยอะแต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยบางทีมันไปแตกใบใหม่มันก็จะด่างใช่ไหมโอ
ใช่ครับมันจะเปลี่ยนหน้าครับ
้ มันจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
โอ้มันมีความเท่ตรงนี้นะ
ครับ
อย่างต้นนี้ก็เมื่อกี้ลองถามราคาดูแล้วเขาบอกว่า10,000ก็ไม่ขายใช่ไหม
ครับผม
<laughs> คุณพูดจริงนะเนี่ย
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าต้นเนี้ยสามารถเป็นต้นแม่ได้ คือต่อไปอ่ะเราก็จะตัดใบทิ้งบอนนาจะอยู่กับเราอยู่ที่ประมาณ3ใบถึง5ใบใบสวยๆ
อืม ครับ
เราก็ตัดทิ้งไปเรื่อยๆมันก็เหมือนจะเราเหมือนจะไล่ใบ
อืม
ก็จะเป็นต่อไปเราก็จะเหลือหน้านี้หน้าสวย
ครับ
ครับ แล้วไหลของเขาแต่ละไหลก็
อืม
อย่างนี้ติดเขียวก็อาจจะมีเขียว
อืม
บางไหลก็อาจจะมีด่างแบบด่างสวยๆเลยก็มี
ครับ
พอจากประสบการณ์ที่ทำมาก็จะเป็นอย่างนั้นครับผม
มันจะมีไหลงอกออกไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
โอ้คือมันก็คงมีสักวันหนึ่งนะที่ทุกคนมีบอนนาญี่ปุ่นกันหมดเพราะไหลมันออกไปเยอะไปหมดใช่ไหม <laughs> เอากว่าจะถึงวันนั้นราคาอาจจะถูกลง
ครับผมครับ ครับ ครับผมครับ
แต่ว่าวันนี้มันยังแพงอยู่แล้วครับ ผมก็จะ ซื้อไปเป็นการศึกษาขอบคุณน้องเหน่งมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับผมครับ
ครับท่านผู้ชมครับการซื้อบอนนาญี่ปุ่นหรือการซื้อบอนสีต่างๆสะสมเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากคนที่หลงไหลรักบอนสีครับแล้วก็คนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือหลงไหลกับการลงทุนครับเพราะถือว่าการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนเร็วแล้วก็ได้เยอะทีเดียวนะครับแต่ว่าการลงทุนทุกอย่างก็มีความเสี่ยงนะครับถ้าท่านจะซื้อก็ต้องคอยดูว่าราคามันจะขึ้นตลอดหรือเปล่าอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ ความต้องการของตลาดลดลงราคามันก็คงจะลดลงแล้วครับก็เรื่องของ demand supply แล้วก็บางคนก็ซื้อเพราะว่าตามกระแสล่ะครับไปตามกระแสกับเขาเรื่อยๆแต่สำหรับผมเนี่ยนะครับผมก็ได้ซื้อบอนกระดาษด่าง2ต้นนี้ไว้มาครอบครองเพื่อการศึกษาและก็ส่วนหนึ่งก็คิดไว้ว่าเพื่อการลงทุนเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงแล้วครับท่านผู้ชมถ้าท่านสนใจอาจจะประมูลมาที่ผมก็ได้นะครับเนี่ยพวกนี้ผมได้ซื้อมาแล้วสัก2ต้นนะครับราคาก็ตามที่คุณเหน่งบอกแล้วครับขอบพระคุณมากนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่า สนใจก็ติดต่อคุณเหน่งเข้าไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับหรือสนใจประมูลบอนกระดาษด่าง2ต้นนี้ที่ผมก็ได้นะครับติดต่อแอดไลน์ผมเข้ามานะครับเพราะว่าผมก็ซื้อมาแล้วล่ะครับตอนนี้จะเอามาประมูลครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
รักลอยลอยไป ใจลอยตาม ดุจดังฟองน้ำเวียนวงโอ้น้ำรักเอ่ยเลยลอยลง ไม่กลับคืนคงแล้วหรือจะไปไกลฝั่งสู่ยังทะเลลับ หรือจะวนจนดับอยู่กับริมไพร ได้แต่เพ้อละเมอลง ฉันยังคงซื่อตรงหลงรักไป ฝากชีวิตกับดวงใจ ใครตำหนิ ติอย่างไรมิปรารม จนสิ้นแผ่นดินและฟ้าจนกว่าความรักจะสม ฉันยังคงนิยมชื่นชมแต่เธอรักลอยลอยไป ใจลอยตาม ดุจดังฟองน้ำเวียนวงโอ้น้ำรักเอ่ยเลยลอยลง ไม่กลับคืนคงแล้วหรือจะไปไกลฝั่งสู่ยังทะเลลับ หรือจะวนจนดับอยู่กับริมไพร ได้แต่เพ้อละเมอลง ฉันยังคงซื่อตรงหลงรักไป ฝากชีวิตกับดวงใจ ใครตำหนิ ติอย่างไรมิปรารม จนสิ้นแผ่นดินและฟ้าจนกว่าความรักจะสม ฉันยังคงนิยมชื่นชมแต่เธอ จบสิ้นแผ่นดินฟ้าจนกว่าได้รักมาสู่สม ฉันยังคงนิยมชื่นชมเธอ ฉันยังคงนิยมชื่นชมเธอฉันยังคงนิยม ชื่นชมแต่เธอ